ขอความรู้หน่อยครับนักเรียนกังหันน้ำไฟฟ้าอะไรเนี่ย
กังหันน้ำไฟฟ้านิวเจน
นิวเจน อ่ามันเป็นไงครับ
ค่ะหลักการทำงานหลักๆนะคะคือการเติมปริมาณออกซิเจนให้กับน้ำค่ะ และมีเซ็นเซอร์สามตัวค่ะ เป็นเซ็นเซอร์วัดค่ากรดและเบสค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นเซ็นเซอร์วัดค่ากรดและเบสของน้ำค่ะแล้วก็
เซ็นเซอร์วัดอะไรนะ
เซ็นเซอร์วัดค่ากรดและเบส
กรดและเบสอ่า
ค่า พี เอช แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ
เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
มีสายอยู่นี่อ๋อนี่ตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝน
เซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่าโอเค
เอ่อในเรื่องของพลังงานนะคะ เราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ในการควบคุมการทำงาน แล้วก็ แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ใส่แบตเตอรี่ข้างในค่ะ ค่ะในตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ เพื่อให้เครื่องสามารถทำงานได้แม้ไม่มีแสงอาทิตย์
แบตเตอรี่อ๋อ อ่าโอเค แล้วอันนี้ก็อยู่บนน้ำ
จะสั่งเปิดปิดผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ แล้วก็ค่าต่างๆที่เครื่อง
อ๋อ
ได้ค่ะ จะส่งแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่มีค่าอะไรบ้างอธิบายง่ายๆเลยนะ
อันนี้
อันนี้อุณหภูมิ
อันนี้อุณหภูมิครับ อันนี้
อ่า
พี เอช
พี เอช อ่า
อันนี้เป็นค่าน้ำฝน
อ๋อโอเควัดได้สามอย่าง ก็อันนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่นี่ หนึ่งสองก็คือถ้าลอยบนน้ำก็อันนี้ก็อยู่แบบนี้ ไม่โดนน้ำเนี่ยโดนน้ำมีผลอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้ก็ติดแบบนี้เลย แผงละกี่วัตต์
ข้างบนห้าสิบข้างหน้าสามสิบอันนี้ยี่สิบ
ห้าสิบ สามสิบ แล้วก็ยี่สิบอืม อันนี้สามารถเปลี่ยนได้ไหมไม่เอาขนาดนี้เปลี่ยนเป็น ขนาดอื่น
มันได้แต่ว่างบพวกผมไม่ถึงแค่นั้นแหละ
ได้ใช่ อ่าเรางบประมาณน้อยนะอันนี้เป็นเป็นต้นแบบอะไรเงี้ยนะก็เลย อ่าเราทำไปทั้งหมดเนี่ยแพงไหม งบประมาณเท่าไหร่
แปดพันห้าค่ะทั้งหมดแล้ว
แปดพันห้าร้อยบาทนะ
ใช่
เรามีเอาไปใช้จริงตรงไหนไหม
เอ่อวิทยาลัยการอาชีพนครปฐม วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา แล้วก็มหาลัยราชมงคลก็ได้
เอาไปไว้ที่
แล้วก็สวนมะพร้าวด้วยค่ะ
เอาไปไว้ที่แหล่งน้ำเขา
ใช่
ใช่ค่ะทดลองใช้จริงแล้วค่ะ
อืมโอเคโอเคอยู่แผนกอะไรพวกเรา
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจแต่ทำพวกนี้ เราไม่มีเพื่อนแผนกอื่นช่วย แล้วเหล็กใครเชื่อม
ก็
มีช่างเชื่อม
จ้างเพื่อนให้เพื่อนช่างเชื่อมทำให้อ๋อ โอเคอยู่แผนกอ่าคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยอะไรนะ
การอาชีพครับการอาชีพนครปฐม
สาธิตนครปฐมนะโอเคขอบคุณมากครับ ครับดีครับ